7:03เรื่องเล่าเช้านี้เศรษฐกิจปากท้องกันสักหน่อยท่านผู้ชม
ค่ะ
อ่ะตอนนี้ ถ้าพูดถึงข่าวเศรษฐกิจหรือกรณีโยงการเมืองไม่มีอะไรร้อนแรงไปกว่าเรื่องหวยเกษียณ
ค่ะ
หลังจากเป็นประเด็นที่รัฐมนตรีช่วยคลังเผ่าภูมิ โรจนสกุล มาเปิดประเด็นนี้ขึ้นมาว่ารัฐบาลกำลังดำเนินการ วันก่อน พอดีมาคุยนอกจอบางช่วงบางตอนด้วยท่านผู้ชม และปรากฏว่าได้อธิบายขยายความน้องไบร์ทเนี่ยเสียดายมาก เพราะต้องการจะสอบถามว่าอายุเกิน60 ปีแล้วซื้อได้ไหม
ค่ะ
คำตอบคือไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
เพราะต้องการจะให้ออมเงินและได้เอาไปใช้เมื่ออายุ60 ปี
ค่ะ
นั่นก็แปลว่า จะมีการออกหวยเกษียณ ออกทุกวันศุกร์
ใช่ค่ะ
และทุกวันศุกร์ จะออกตอน 5 โมงเย็นเป็นสลากลักษณะแบบสลากขูดใช่ไหม
สลากขูดดิจิตอล
นั่นก็แปลว่าต้องซื้อผ่านดิจิตอลแล้วก็มาขูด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  รางวัลที่หนึ่งของแต่ละสัปดาห์เนี่ยมีถึง5รางวัลรางวัลละ1 ล้าน
ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีอีก10,000รางวัลที่รางวัลละ 1,000 บาท
จำกัดวงเงินซื้อต่อเดือนเอาไว้4 งวดเนี่ย
ไม่เกิน 3,000 บาทนะคะ
และเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ซื้อไม่ว่าจะถูกหรือไม่ถูกจะไม่หาย
ค่ะ
จะอยู่ในการดูแลของกองทุนการออมแห่งชาติ แล้วจะไปบริหารจัดการเมื่อท่านอายุ60ท่านก็จะถอนเงินที่ท่านซื้อ สลากไปทั้งหมดไม่ว่าจะถูกหรือไม่ถูกแต่ถ้าศุกร์ไหนท่านเกิดถูกศุกร์นั้นท่านจะใกล้ฉลองเลย
ค่ะ
ก็แปลว่ามีคนจะโชคดีทุกวันศุกร์ถ้าซื้อ ศุกร์ละ5 คน
คนละล้านอ่ะ
นี่ดีนะ
ค่ะ
ตูนเผ่าภูมิมาบอกตอนที่ประชุมกันเนี่ย
ค่ะ
น้องไบรท์
ค่ะ
หลักคิดตอนแรกถึงขนาดมีคนเสนอว่า
ให้ลุ้นกันทุกวันนะคะ5วันจันทร์ถึงศุกร์วันละล้าน
เพราะค่ามันเท่ากัน
ค่ะ
ใช้เงิน5 ล้านเหมือนกัน
ค่ะ
นั่นก็คือวันละล้าน
ค่ะ
และรางวัลย่อยรางวัลละพันก็วันละ 2,000 ถูกไหม
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าคุยไปคุณมาเอาสุขหรรษาเอาคำจากรายการเรานี่แหละน้องไบรท์ สุขหรรษาดีกว่าก็คือ ออกสัปดาห์ละครั้งทุกวันศุกร์
ค่ะ
จำได้ไหมไหนฟังเสียงคุณเผ่าภูมิสักนิดหนึ่งในคุยนอกจออยากจะให้ฟังประเด็นไหนก็ได้ที่ตัดเอาไว้อะท่านผู้ชมฮะ
ตอนแรกมีการคิดกันว่า หรือ จะออกทุกวัน
ฮะ
5 โมงเย็น
มันเกินไป
วันละ มีรางวัลออก1 ล้านบาททุกวัน ซึ่งเท่ากันนะเพราะว่านี่เราโยนไปวันศุกร์5 ล้านได้ตอนแรกก็วันละล้านทุกวันล้านแตกทุกวันล้านแตก
คือชีวิตมันจะมีลุ้นทุกวันอย่างนี้เลยเหรอ
มันก็เร้าใจดี
แล้วมัน
หมายถึงว่าตอนคุยกัน
ใช่แล้วมันเป็นการลุ้นที่ดีนะการลุ้นแบบนี้ไม่เห็นไม่มีข้อเสียนะครับลุ้นยิ่งลุ้นเยอะยิ่งออมเยอะก็โอเคเอาเป็นสุขหรรษาดีกว่านะครับเลิกงานทุกคนทำงานเสร็จไม่ต้องพะวงเรื่องนี้แล้วก็เป็นสุขหรรษาเอาเงินมารวมกัน
สลากขูดคืออะไรขูดดิจิตอลด้วยนะ
สมมติซื้อ50 บาท50 บาทคุณจะได้อย่างนี้มาใบหนึ่ง ใบหนึ่งเนี่ยมันจะมีวงกลมอยู่10 วง
อืม
10 วงแล้วมีไอ้สีเงินเงินปิด
ค่ะ
สีเงินเงินปิดอยู่10วง
อ่า
คุณก็ขูดดิจิทัลซื้อเสร็จขูดได้เลยนะซื้อเสร็จก็ขูดตืดออกมาเป็นเลข18
สนุกซะอีกนั่นน่ะ
ขูดเสร็จ25ขูดเสร็จ32ขูดเสร็จอะไรพอขูด10ใบเสร็จคุณจะมีตัวเลขในมืออยู่10ตัวเลข
อ่า
แล้ววันศุกร์5 โมงเย็นผมจะประกาศ2ตัวเลข รางวัลที่1ได้แก่ตัวเลข 33รางวัลที่2ได้กับตัวเลข54 จริงๆมันสามารถเป็นรูปภาพอะไรก็ได้ครับการออกในลักษณะอาจจะเป็นไก่เป็นหมูเป็นอะไรอะไรแล้วผมก็ประกาศว่าวันศุกร์
อืม อืม
หมูนะ
หมูได้รางวัลที่1ใครมีรูปหมูจะได้รางวัลที่1
ถ้าเรามีหมู
เพราะสลากมันก็จะถูกจำกัดโดยระบบ
ใช่ถูกต้องถูกต้องมัน
สลากดิจิทัลอยู่แล้ว
create ได้ครับครับ
หรือจะมาขูดหลังจากที่มันออก 5:10 น.ก็ยังพอไหว
ผมว่ามันจะลุ้นกว่าถ้าขูด 5:01 น.
พอออกปุ๊บ
มัน ออกปุ๊บ 33อ่ะ33กับ54ขูดเอ้ย33ไหม33ไหม
ออกแล้วเว้ย โทษนะฮะรัฐบาลคุณเผ่าภูมิจะออกแบบให้มันตื่นเต้นเกินไปไหม
ครับ ก็เป็นแรงจูงใจที่เป็นความตื่นเต้นที่สนับสนุนไปสู่แรงจูงใจและนำไปสู่การออมแล้วกัน
แน่นอนว่าหลักการก็คือว่านี่จะเป็นการสนับสนุนให้เกิดการออมเงิน เพราะปัจจุบันสังคมสูงวัยคนสูงอายุเพิ่มมากขึ้นแล้วไม่สามารถจะให้สมัครใจออมคือไม่ออมกันเองหรือจะไม่มีออมก็ตามทีแต่อันนี้มันจะจูงใจมากๆให้เกิดการออมโดยรัฐบาลเสียงบประมาณเพียงปีละประมาณไม่เกิน800
ค่ะ
ล้านเพื่อเอามาเป็นรางวัล
ใช่ค่ะ
แทนที่จะใช้วิธีการ ออกเบี้ยยังชีพคนชราอย่างที่ทำมาต่อเนื่อง และจะต้องเพิ่มจำนวนคนและเพิ่มจำนวนเงิน มีการยกตัวอย่างกรณีไม่รู้พูดถึงพรรคไหนอะ ที่บอกว่าเป็น 3,000 บาทมันจะมีผลกระทบถึงอะไรนะ ภาระงบประมาณถึงปีละ4 ล้าน4ถึง
400,000 ถึง 500,000 ล้านค่ะ
ซึ่งยังไงก็ทำไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็ยืนยันว่าถึงแม้จะออกหวยเกษียณ ก็จะไม่ไปกระทบกับเบี้ยยังชีพคนชรา
ค่ะ
ที่ยังจะให้ต่อไป
ค่ะ
คือเลิกไม่ได้
ค่ะ
มีแต่จะเพิ่มจำนวนเงินแต่คงจะไม่สามารถเพิ่มไประดับ 3,000 อันนี้เป็นที่มาที่ไปท่านผู้ชม ผมจะบอกอีกดราม่าหนึ่งอันนั้นพอละเขาโต้เถียงกันมาในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าใครคิด
อืม
ขณะที่ท่านผู้ชมวินิจฉัยก็แล้วกัน ถึงยังไงก็ตามทีเมื่อวานนี้ตามความคาดหมายน้องไบรท์ แม่ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาบอกเป็นเสียงเดียวกันตายแน่
ใช่ค่ะ
หวยเกษียณจะกลายเป็นผู้แข่งที่จะทำให้หวยใบตามตลาดเนี่ยเจ๊งแน่ๆ
ใช่ค่ะ คือถ้าออกมาเนี่ยมีผลกระทบแน่ๆ อย่างแม่ค้าลอตเตอรี่ท่านหนึ่งที่จังหวัดเลยนี่เป็น
จังหวัดเลยนี่เมืองหลวงของลอตเตอรี่เลย
ค่ะบอกเลยค่ะ คุณสุมาลีบอกถ้าออกมาเนี่ยมันจะกระทบกับการขายหวยของกองสลากแน่ๆ เพราะว่าของกองสลากเนี่ยถ้าไม่ถูกมันหายไปเลยไงคะแต่ถ้าเป็นหวยเกษียณซื้อแล้วเงินต้นไม่หายแถมยังมีรางวัลให้ได้ลุ้นอีก
อืม
คนจะเทมาซื้อหวยเกษียณมากขึ้น
อืม
ซื้อ 50 บาทมันเอามาเป็นเงินออมได้แล้วออกทุกอาทิตย์อีกต่างหาก
เออ
อย่างอาทิตย์นี้สมมุติซื้อหวยเกษียณ500 บาทมีสิทธิ์ได้ลุ้นรางวัลถ้าไม่ถูกก็กลายเป็นเงินออมแม้ว่าเขาจะมีข้อกำหนดไม่ให้เกินเดือนละ 3,000 ก็ตามอะค่ะมันไม่มีผลอะไร
เล่นอาทิตย์ละ500 4 อาทิตย์ก็ 2,000 บาทหรือจะซื้อเดือนละ 3,000 เป็นเงินเก็บหมดเลย พอถูกสักงวดก็โชคดี นี่ถ้าออกจริงเนี่ยหวยกระทบแน่นอนหมายถึงสลากกินแบ่งรัฐบาล
แล้วก็ยกตัวอย่าง
เดือดร้อน แล้วก็บอกเลย
ค่ะ
เจ้ามือหวยใต้ดินเขาจะมาดูอีกตัวเลขของการออกหวยเกษียณ
ใช่
เดี๋ยวเล่นหวยใต้ดินกันอีกทุกวันศุกร์
ค่ะ
แล้วก็เลยสรุปว่าอย่ามันเป็นการมอมเมา
อืม
มันเป็นการมอมเมาประชาชนและกระทบกับอาชีพผู้ค้าสลากนี่ผมยกเป็นตัวอย่าง ขณะที่ภาพของทั่วไปสนับสนุนกันทั้งนั้นเลยน้องไบรท์
ค่ะ
สนับสนุนกันทั้งสิ้น กระทรวงการคลังยืนยันว่าจะเริ่มปี 68 ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขณะที่นายรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาถูกนักข่าวถาม ท่านบอกไม่พูดถึงประเด็นดราม่าก็แล้วกันว่าใครคิดใครทำเอาเป็นว่า digital footprint มันมี แต่ ถ้าจะเร่งรัดให้เร็วเนี่ย คุณจุลพันธ์รัฐมนตรีช่วยคลังใช่ไหม
ยืนอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะ
เอาไปเร่งรัดเลย เร่งรัด อันนี้เป็นประเด็นเรื่องหวยเกษียณซึ่งหลายท่านรอดู อ่ะคิดเห็นกันยังไง เราก็ต้องว่ากันต่อน้องไบรท์